กลายเป็นประเด็นขึ้นมาอีกคนนะครับสำหรับอดีตคนรักของสาวกระต่ายพรรณนิภาอย่างครูไพบูลย์แสงเดือนที่เพิ่งกลายเป็นประเด็นถูกโยงหลังโพสต์ลอยๆแต่หลายคนด้านคิดว่าเป็นการโพสต์ตัดพ้อสาวกระต่ายจนต่อมาเจ้าตัวนะครับต้องออกมาชี้แจงว่าขอร้องเถอะครับคอยโพสต์หยังกะอย่าโยงใส่คนอื่นเถาะบางโพสต์ก็โปรโมทเพลงนักร้องในค่ายหมู่เจ้าเพจทั้งหลายกะโยงไปทั่วแบบนี้มันบ่ใช่ใช้รับบ่ได้อะฮืออะฮือพร้อมยังบอกด้วยอีกนะครับว่าพวกคอมเมนต์กระตาแตกบ่เบิงว่าคอยโพสต์หยังกูบ่เกี่ยวกับไผเด้อกูโปรโมทเพลงนักร้องกูเด้ออย่านะ ล่าสุดครับทางเพจอิกกี้ขยี้ข่าวแม่ทุกสถานบันเทิงออกมาโพสต์ข้อความอีกแล้วครับคุณผู้ชมพร้อมกับเปิดแชทลับซึ่งสาวรายหนึ่งนะครับอ้างว่าเป็นการสนทนากับทางครูไพบูลย์นี่แหละครับโดยระบุเอาไว้นะครับว่าลูกชิ้นของฉันแอบเซิงเด็กสาวซื้อบริการตั้งแต่ก่อนปีใหม่เมียจับได้ถึงได้หย่าถาวรยังมีหน้าออกมาล้อเมียเก่าแฮชแท็กลูกผู้ชายกี่โมงทั้งนี้แชทดังกล่าวนะครับเป็นการสนทนากันติดต่อถามเรื่องราคาสาวให้บริการซึ่งมีการพูดคุยกันไปมามีบางช่วงครับบอกว่าต้องลบแชทเดี๋ยวเกมแถมมีบางช่วงเนี่ยบอกด้วยว่าน้องเขาเด็ดจริงติดใจ แม้จะปิดรักปิดตำนานไปแล้วก็ตามครับแต่เชื่อว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่รู้เลยว่าสรุปแล้วกระต่ายพรรณนิภากับครูไพบูลย์เลิกกันด้วยสาเหตุอะไรกันแน่เรื่องราวความรักของคู่นี้นะครับถือว่าเป็นคู่ที่ประชาชนให้ความสนใจอย่างมากแล้วก็จับตามองอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวแหละครับเพราะก่อนหน้าที่จะเปิดตัวมามีกระแสข่าวว่ากระต่ายนั้นเป็นมือที่3ทำให้ครูไพบูลย์และเอมิราภรรยาที่อยู่กินกันมานานและมีลูกด้วยกัน1คนต้องเลิกรากันไปแต่ข่าวดังกล่าวก็ถูกแฟนๆของกระต่ายโจมตีว่าเป็นแค่ข่าวลือนะครับไม่มีมูลความจริงพอในระหว่างนั้นกระต่ายก็มีข่าวกุ๊กกิ๊กกับเพื่อนนักร้องร่วมค่ายด้วยเช่นกันแต่ในช่วงที่โควิดระบาดอยู่ๆก็มีกระแสข่าวลือออกมาว่ามีนักร้องสาวรายหนึ่งครับตั้งท้องกับผู้จัดการส่วนตัวและตอนนี้ก็ได้คลอดลูกเรียบร้อยแล้วแต่ที่ไม่มีใครทราบข่าวเพราะเป็นช่วงที่มีโควิดระบาดก่อนที่ชาวเน็ตจะทำการบ้านสืบค้นว่าใครกันที่เป็นนักร้องลูกทุ่งที่ตั้งท้องกับผู้จัดการส่วนตัวจากนั้นครับก็มีชาวเน็ตเนี่ยเห็นคลิปของกระต่ายพรรณนิภาที่เจ้าตัวโพสต์ลงใน TikTok แต่เป็นคลิปที่สาวกระต่ายเนี่ยเอาหมอนปิดท้องของตัวเองเอาไว้และยังมีรูปร่างที่ดูอุดมสมบูรณ์ขึ้นจนหลายคนสังเกตว่าเหมือนกระต่ายนั้นท้องส่วนทางครูไพบูลย์และแม่ของกระต่ายก็หลุดโป๊ะโพสต์รูปลงโซเชียลจนทำให้ชาวเน็ตเนี่ยพากันสงสัยในเดือนสิงหาคมปี 64 นะครับกระต่ายและครูไพบูลย์ก็ได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเรื่องความสัมพันธ์และข่าวลือที่ว่ากระต่ายตั้งท้องผ่านช่องทาง YouTube ของค่ายนะครับโดยกระต่ายและครูไพบูลย์ได้ออกมายอมรับว่าทั้งคู่มีลูกด้วยกันจริง และได้จดทะเบียนสมรสกันแล้วก่อนจะตอบคำถามที่หลายคนสงสัยให้กระจ่างใจว่าครูไพบูลย์เลิกกับลูกเมียก่อนที่จะมาคบกับกระต่ายเลิกกับเมียเพราะกระต่ายหรือไม่ซึ่งครูไพบูลย์ได้บอกว่าเรื่องนี้ตนยอมรับผิดคนเดียวพร้อมกับบอกว่าตนกับภรรยาหย่ากันเมื่อ3 ปีที่แล้วตอนนั้นตนออกมาเองและจากกันด้วยดีไม่ได้บาดหมางหรือทะเลาะอะไรกันตอนนี้เขามีครอบครัวใหม่และมีความสุขแล้วส่วนเรื่องลูกที่ไม่ออกมาพูดและไม่ออกมาแถลงข่าวเพราะเซฟในส่วนของลูกที่เพิ่งเกิดและสถานการณ์ไม่อยากให้เกิดการแตกแยกและเฟลกับแฟนเพลงที่เขาบอกว่าทำไมศิลปินต้องมีลูกมีครอบครัวส่วนกระต่ายก็ได้ขอโทษแฟนเพลงทุกคนพร้อมกับบอกว่าเป็นห่วงความรู้สึกแฟนเพลงต่อจากนี้จะขอทำหน้าที่ศิลปินและหน้าที่แม่ให้ดีที่สุดค่ะจะสอนให้เขาเป็นเด็กดีของสังคมก่อนที่ครูไพบูลย์เนี่ยจะชี้แจงต่ออีกว่าตอนแรกที่หย่ากับอดีตภรรยายังไม่ได้เป็นแฟนกับกระต่ายเพราะกระต่ายมีคนคุยอยู่แล้วคนในวงรู้เรื่องนี้ดีจนกระทั่งตอนปี 63 หากสถานการณ์โควิดยังไม่คลี่คลายครูไพบูลย์และกระต่ายจะเริ่มมีครอบครัวกันและในปี 63 ทั้งคู่ก็ได้จดทะเบียนสมรสกันหลังจากที่เปิดตัวไปกระต่ายและครูไพบูลย์ก็เปิดตัวลงรูปหวานกันอยู่บ่อยๆนะครับซึ่งก็มีชาวเน็ตเห็นด้วยและก็ไม่เห็นด้วยครับกับความรักของทั้งคู่ครั้งนี้เข้าไปคอมเมนต์ในโซเชียลของทั้งคู่อยู่เสมอแต่กระต่ายและครูไพบูลย์ครับก็จับมือกันผ่านดราม่าต่างๆที่ถาโถมเข้ามาเรียกว่าแม้จะมีปัญหาและอุปสรรคมากมายแต่ความรักของทั้งคู่ก็ยังดูปกติดีไม่ได้มีปัญหาอะไรออกมามีรูปคู่และคลิปด้วยกันออกมาอยู่เรื่อยๆอย่างสม่ำเสมอแต่เมื่อไม่นานครับกลับมีคนสงสัยและไปคอมเมนต์ถามถึงเรื่องความรักของทั้งคู่โดยถามว่ากระต่ายและครูไพบูลย์เลิกกันแล้วจริงหรือไม่ซึ่งครูไพบูลย์ก็ได้ออกมาชี้แจงว่ายังไม่ได้เลิกกันแต่ยอมรับว่าสามีภรรยาก็ต้องมีปัญหากระทบกระทั่งกันบ้างเป็นเรื่องปกติของคนที่ใช้ชีวิตคู่จนกระทั่งวันที่15 มกราคมครับกระต่ายพรรณนิภาได้ประกาศเลิกกับครูไพบูลย์ผ่านช่องทาง Facebook ส่วนตัวโดยมีข้อความว่ากระต่ายขออนุญาตใช้พื้นที่ส่วนตัวในการชี้แจงเรื่องของกระต่ายกับอาจารย์ไพบูลย์นะคะตอนนี้กระต่ายและอาจารย์ไพบูลย์เราได้ตัดสินใจแยกทางกันเราได้เปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยามาเป็นแค่พ่อและแม่ของลูกค่ะเราพยายามปรับเปลี่ยนและแก้ไขความบกพร่องซึ่งกันและกันมาโดยตลอดเราสองคนจึงได้พูดคุยตกลงกันมีความคิดเห็นที่ตรงกันและทบทวนมาอย่างดีแล้วและต่อจากนี้หนูจะขอสร้างสรรค์ผลงานเพลงต่อไปและขอทำหน้าที่แม่ให้เต็มที่ขอบพระคุณมากๆค่ะพร้อมกับอีโมจิหัวใจพันผ้าพันแผลส่วนทางด้านครูไพบูลย์นะครับก็ได้มีการโพสต์รูปหัวใจที่แตกสลายและอีโมจิร้องไห้พร้อมทั้งบอกความรู้สึกตัวเองว่าเศร้าและเจ็บปวดกับความรักที่ต้องจบลงไม่แพ้กันและนี่นะฮะก็เป็นไทม์ไลน์ที่ยังไร้คำตอบว่าทั้งคู่เนี่ยเลิกกันเพราะอะไรกันแน่แต่แอบเห็นนะในแชทที่อีกกี้ขยี้ข่าวออกมาเปิดเนี่ยสาวในแชทบอกว่ามาเขาดาวซึ่งช่วงเวลามันก็ต้องเป็นช่วงปลายเดือนธันวาต้นเดือนมกราซึ่งก็แอบใกล้เคียงกับที่สาวกระต่ายโพสต์บอกเลิกเหมือนกันนะแต่ว่าเราไม่ฟันธงนะครับว่าแชทนี้เป็นแชทจริงหรือไม่ต้องรอทางครูไพบูลย์ออกมาชี้แจงจะดีกว่าซึ่งก็รอติดตามกันได้นะครับ